สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับโหมาทริปกำแพงแสนเที่ยวนี้นะครับ สนุกสนานมากเลยนะครับ เมื่อวานก็ได้มีโอกาสนะครับ สัมภาษณ์ ท่านคณบดีเชานะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับของสมาคม นิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับ วิทยาเขต แล้วก็วันนี้เราก็มานั่งนะครับที่แหล่ง เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Smart Farming นะครับ ก็เป็นการให้น้ำที่ต้องเรียกว่าเป็นการให้น้ำแบบอัจฉริยะ Smart Irrigation นะครับ แล้วก็วันนี้มาเจอหนูน้อยนะครับ มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับ แนะนำตัวนะครับให้ผู้ชมทราบนะครับ ว่าหนูคือใคร ทำไมมาถือผักอยู่อย่างนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อโมจินะคะ เป็น
<laughs> เป็นอะไรจ๊ะ
เกษตรกรค่ะ
เกษตรกรน้อยว้าว ครับ แล้วยังไงอีกล่ะ หนูเรียนอะไรชั้นไหน อายุเท่าไหร่ ยังไม่เห็นบอกท่านผู้ชมเลย
อายุ 9 ขวบค่ะ เรียน อยู่ชั้นป.3 ค่ะ
ป.3เรียนที่ไหนจ๊ะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนวังตาลค่ะ
ครับ แล้วได้ข่าวว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยมีเกษตรกรน้อยนะครับ แล้วที่ถืออยู่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ผู้ชมนะครับ ที่ดูอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ ฟังบ้าง
ก็ที่ถืออยู่นี่ก็เป็นผักกรีนโอ๊คค่ะ
ผักกรีนโอ๊ก แล้วมันมีนอกจากที่ถืออยู่นะครับ ด้านหลังนะครับที่เห็นอยู่นะครับ เห็นมีตั้งหลายอย่าง ไหนลองเล่าให้ฟังนะครับ นอกจากกรีนโอ๊กแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้าง
มี cos แล้วก็ red oak ค่ะ
Red Oak Red Oak แล้วอะไรอีกเอ่ย
แล้วก็
<laughs> ต้องหันไปดูจำไม่ได้ครับ
มี watercress ค่ะ
นะโอ้ผักนี้กรอบ น่าทานมากเลยลุงชอบมากทำ ที่เห็นเป็นผักสลัดทั้งหมดแล้วเปล่าลูก
ก็ค่ะ
ผักสลัดนะแล้วหนูพอจะเล่าได้ไหมคะว่ากว่าจะได้มาอย่างนี้เราต้องปลูกอย่างไร
มันก็จะมี เม็ดของมันค่ะ
เม็ดของมันใช่ไหมครับ แล้วเล่าให้ลุงฟังนิดนึงนะ เดี๋ยวเบรกแป๊บนึง ครับรายการสดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาตัวถาดนะครับ ที่จะเพาะตัวนี้ใช่ป่ะครับ ที่จะเป็นถาดเพาะไอตัวต้นเล็กๆต้นน้อยๆเนี่ย ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้
มันไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคอร์ส
เอาว่าตีต่างแล้วกันตีต่างนะ โอเคสมมุติเรามีเมล็ดแล้วเราจะอย่างนี้เขาเรียกอะไรหนู ไอ้ที่ลุงถืออยู่เนี่ย
เป็นถาดเพาะเมล็ดค่ะ
ถาดเพาะเมล็ดแล้วไหนลองเล่าให้ฟังซิว่าเรามีเมล็ดแล้วเราก็ทำยังไงบ้าง
แล้วก็เอาเมล็ดเนี่ยค่ะหยอดลงไป
หยอดลงไปใช่ไหมคะแล้วกี่วันเนี่ยกว่าจะได้เติบโตประมาณเนี้ย
ก็
ติ๊กตอกติ๊กตอก10
10วัน
วัน10 วันได้ตัวแค่เนี้ย แล้วกว่าจะได้ต้นเท่านี้เนี่ยกี่วันจ๊ะ
10ค่ะ10
รวมแล้ว20อย่างนั้นหรือเปล่า20นะคะ แล้วนี่หนูขายหรือเปล่า
ก็เคยขายค่ะแต่ตอนนี้ โควิดก็เลยไม่ค่อยได้ขาย
อุ้ยโควิดลุงไม่ได้ใส่หน้ากากนี่เป็นไรเปล่าเนี่ย ครับก็น่ารักมากๆนะครับท่านผู้ชมครับก็จริงๆก็เป็นผักเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยต้องเรียกว่าถ้าเราไปตามศูนย์การค้านะครับมันก็มีผัก Red Oak นะครับมี Green Oak ก็เป็นพื้นๆนะครับนอกจากนั้นก็มี Watercress นะครับเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังก็เป็นผักที่ คนกรุงเทพนะครับนิยมแล้วจริงๆแล้วก็เป็นผักเพื่อสุขภาพ แล้วตรงนี้เราใช้สารเคมีหรือเปล่า
เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ
ปลอดสารพิษเอ๊ะแล้วทำไมมันต้องใช้เป็นปลอดสารพิษล่ะก็เห็นลุงเห็นเขามี ฟาร์มที่เป็น เคมีมันโตเร็วอ่ะ ทำไมเราต้องมาใช้ปลอดสารพิษล่ะ
ก็เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพเห็นไหมครับ น่ารักมากๆเลยครับแสดงว่าต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ปลูกฝังนะครับวิธีคิดว่าเราจะต้องอยู่กับธรรมชาติและ ผักต่างๆนะครับจะต้องไม่มาทำลายสุขภาพของเราด้วยนะครับ แล้วมีเรื่องอะไรจะเล่าเกี่ยวกับผักต้นที่ถืออยู่ที่ประทับใจว่าเรามาทำแปลงผักอย่างเงี้ยเรามีอะไรที่เราสนุกกับมันอะ
ก็
ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่ามีผู้คนชมเป็นล้านนะเนี่ยเป็นล้านคน <laughs> แล้วเวลาหนูเรียนที่โรงเรียนหนูชอบเรียนวิชาอะไร
ก็อังกฤษค่ะ
อังกฤษ ว้าวพูดภาษาอังกฤษลุงไหม
ก็ได้นิดหน่อยค่ะ
Let's try. Yeah. So I would like you to introduce yourself to my audiences.
โอเค
Okay. Say.
พูดได้นิดหน่อยค่ะ
Okay. Just a little bit is okay. Just show. Okay. Tell them what is your name?
My name is Mochi.
Moki.
Mochi.
มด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 จิก
โมจิค่ะ
โมจิก็ญี่ปุ่นนะสิ It is a Japanese. Japanese is mochi. Mochi is something like the things you can eat with tea and coffee, right? แล้วกินกับกาแฟไงกินกับกาแฟ นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำรายการนะครับต้นกล้ามัคคานุคานะครับก็เราจะเริ่มนะครับรายการ โดยการเชิญนะครับเพื่อนๆจาก70ประเทศทั่วโลกนะครับก็เป็นโครงการที่เราจัดนะครับในกลุ่มของต้นกล้ามัคคานุคานะครับก็มีเด็กน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับที่จะมาพัฒนานะครับการใช้ภาษาอังกฤษนะครับแบบวิธีธรรมชาติ เดี๋ยวลุงจะเชิญน้องโมจิเข้าไปร่วมนะครับกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาคราวหน้าเราจะได้พูดภาษาอังกฤษกันทั้งรายการเลยนะครับก็เป็นเพื่อนๆนะครับจาก70ประเทศทั่วโลกนะครับที่จะมาหมุนเวียนกันมานะครับเปิดเป็นคลาสภาษาอังกฤษนะครับเพื่อที่เราจะให้เยาวชนของไทยนะครับใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจนะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นน่ารักน่ารักนะครับกับน้องโมจิมาเล่าเรื่องของการเกษตรนะครับเป็นเด็กน้อยหัวใจสีเขียวนะครับกับผักกรีนโอ๊กนะครับผักปลอดสารพิษนะครับก็คงมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าลุงขออนุญาตมาเยี่ยมอีกเพราะว่าเข้าใจว่ายังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ลุงสนใจมากๆนะครับงั้นเราลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ